ตรงนี้ก็ นะครับเรือตอนนี้ชาวประมงก็ นะครับเรือก็จะขึ้นมา อยู่ที่บริเวณน้ำขึ้นถึงนะครับก็จะ ชาวประมงก็จะ นำเรือนะครับออกไป กู้เก็บตะไคร่นะครับที่ ที่ที่ไปลงไอ้ดักปลาเอาไว้นะครับก็ นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรือของ กลุ่มประมง พื้นถิ่นนะครับก็ จะนะครับหลังจากที่ก็ไปหาปลาไปไปวางขายดักปลาแล้วก็จะขึ้นเอาเรือมาหรือว่าเอาปลาขึ้นมาพัก เอาขึ้นปลามาขึ้นทางนี้นะครับแล้วก็ นู่นนะครับแต่ช่วงนี้ก็ลงไปแล้วอันนี้ยังลงอันนี้ก็เอาขึ้นมาใช่ไหม
ครับน้ำมัน
แล้วก็ทีนี้ไปเก็บอีกทีตอนไหน
อ๋อนี่มันแหวครับ
โอ้อันนี้วันแห
มันแหว
ปาดดูนะครับนี่
คลองใหญ่
นะครับ อันนี้คือหว่านแหเอานะครับนี่อันนี้ปลาสดๆนะครับจากเขื่อนลำตะคองนะครับนี่นี่ดูเลยนะครับนี่นี่คือวิถีชีวิตของกลุ่มประมงพื้นถิ่นบ้านท่างอยนะครับก็ ก็จะมีทั้ง ในการออกจับปลา มา ประกอบอาหารแล้วก็ออกจับปลาถ้าได้เยอะๆก็เอาไปจำหน่าย อันนี้ไว้หว่านนี่ลึกไหมครับเนี่ย
ในคลองที่มาจากเส้นเขาใหญ่
โอ้ที่น้ำที่เราลงน้ำที่น้ำแดงมันลงมาใช่ไหม
ปลามันตื่นน้ำวิ่ง
โอ้ครับครับอ่านี่นะครับดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลย
นี่ได้น้อย
นะครับแต่ก็ยังถือว่าได้เนาะอันนี้นี่นี่นะครับนี่
เหนื่อยแล้ว
นะครับ โอ้ใช้หว่านแหเอานะครับนี่ อันนี้อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกปลากระมังครับ
โอ้ปลากระมังปลากระมัง นะครับนี่ก็คือ นะครับวิถีชีวิตของกลุ่มประมงบ้านท่างอยหรือว่าประมงพื้นถิ่นนะครับที่อยู่กับสายน้ำ นะครับสายน้ำลำตะคองนะครับที่นี่เขื่อนลำตะคองนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งเป็นแหล่ง น้ำที่สำคัญของ จังหวัดนะครับซึ่งจะหล่อเลี้ยง นะครับ ใช้ทั้ง ทำประปานะครับแล้วก็บริโภคอุปโภคแล้วก็ทำภาคการเกษตรนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับซึ่งช่วงนี้น้ำจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยก็ลงมาแล้วก็ ปลามันก็จะลงมาตามน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ขึ้นครับ
โอ้ขึ้นแบบไหนมันลงมาทางนี้ไม่ใช่เนี่ย
น้ำแดงลง
โอ้ปลามจะวิ่งทวนน้ำขึ้น
ขึ้นไปวางไข่กัน
โอ้ครับ น่ะหลายๆท่านสงสัยไหมครับว่าโอ้โหปลาเขาจะทวนน้ำขึ้นไปโอ้ปลาอ้วนๆสมบูรณ์ทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับนี่ เหมือนปลาตะเพียนเนาะ
ครับเหมือนกันเอาไปลองชิมดูครับ
เนี่ย โอ
มีถุง
้ นะครับแล้ว ปกติเนี่ยหาปลาอยู่นี่ประจำไหม
หาทุกวันครับ
เหรอแล้วแล้วที่เยอะปลาได้เยอะๆอ่ะที่เขาไปขายกันแบบเนี้ยขายที่นั่นอ่ะ
ครับ
เราก็ไปขายด้วยไหม
ก็ บางทีก็ส่งแม่ค้าครับ
โอ้ครับนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นักข่าวบ้านนอกอยู่ที่บริเวณเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับนี่คือวิถีชีวิตของ นะครับประมงพื้นถิ่นนะครับที่หากินอยู่กับสายน้ำมาเนื่องจากว่าที่นี่นะครับเป็นแหล่งอาหารนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่น้ำใช้บริโภคนะครับแล้วก็ นะครับดูนะครับคน <laughs> คนที่นี่มีน้ำใจมากเลยนะครับอุ้ยนะครับดูท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
เผาเกลือก็อร่อยครับ
โอ้ครับผม
ที่ผมหิ้ว
โอ้ยขอบพระคุณมากครับผมพี่ชื่ออะไรครับนี่
สมศักดิ์ครับ
โอ้พี่สมศักดิ์
ครับผม
บ้านบ้านอยู่ท่างอยดีไหม
ผมย้ายไปอยู่บ่อทองแล้วครับ
โอ้บ่อทอง
สี่แยกบ่อทอง
โอ้แล้วแล้วอันนี้เราจะมาอีกทีตอนไหน
เช้าครับ ก็ผมใส่
ลงข่ายไว้ด้วยใช่ไหม
ครับใส่ตะข่ายด้วยใส่ใส่ตะข่าย
แล้วช่วงนี้น้ำน้ำลึกไหมที่ว่าทำไปลงอ่ะ
ลงไข่ลึกครับผมอยู่ในกลางเขื่อนเลย
โอ้ครับนี่ครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือพี่สมศักดิ์นะครับซึ่งเป็นประมงพื้นถิ่นนะครับได้แล้ววันนี้ดูนี่ครับนี่คือความมีน้ำใจของคนปากช่องนะครับดูนะครับพอดีผมลงมารายงานระดับน้ำจากว่ามันขึ้นน้อยประมาณไหนอันนี้น้ำถ้าขนาดนี้ถือว่าน้ำขึ้นมาเยอะไหมพี่
ก็ขายปลาใหญ่ ขึ้นเยอะครับเมื่อวานเรือผมตก
โอ้ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
น้ำมันลงสองคลองครับคลองหินลับ
โอ้น้ำน้ำจะลงมาที่น้ำที่ในเขื่อนนี้จะลงมาสองจุดจากเขื่อนลำตะคองที่หนึ่งแล้วก็ที่ลงมาจากไอ้คลองหินลับนู้นที่หนึ่ง
คลอง เนาะ คลองหินลับที่หนึ่งกับคนเขาใหญ่ที่หนึ่งครับ
โอ้ โอ้น้ำก็เลยเพิ่มมาไว
ครับ
โอ้เมื่อวานอยู่ตรงนู้นนะครับโอ้ยขอบพระคุณมากครับผม
ครับผม
นะครับนี่คือพี่สมศักดิ์นะครับประมงพื้นถิ่นนะครับที่หากินนะครับอ่าดำรงอาชีพด้วยการหาปลานะครับวันนี้ก็นี่คือการ นะครับกว่าจะได้ปลามาก็ไม่ไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชมว่านะครับ นะครับบ้านนอกถึงชวนท่านผู้ชมมาเที่ยวอ่ะมาจุมาอุดหนุนแล้วก็มา ปลาสดๆเลยนะครับนี่คือ
พอ เอาอีกก็ได้
ปลาสดๆจากเขื่อนลำตะคองอันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับผม
ปลากระมังครับ
โอ้ปลากระมังดูครับนี่ดูนะครับวันนี้มารายงานระดับน้ำด้วยปลาจากพี่สมศักดิ์ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไข่เต็มท้องเลยครับ
โอ้ย
วางไข่แม่ไข่ครับมันจะขึ้นไปวางไข่มัน
อืม ส่วนใหญ่ไอ้ปลาพวกนี้เขาเอาไปทำอะไรกิน
เผาเกลือ
ต้มได้ไหม ต้มแบบเนี้ย
ต้มก็ได้ครับต้มเค็ม
โอ้โอ้ครับ
ต้มเค็มต้มโค้ก
โอ้ยขอบพระคุณมากเลยครับวันนี้นะครับนี่คือเอาขอให้ได้ปลาเยอะๆเดี๋ยวพี่เด้อครับผมขอบคุณมากเลย
ครับผม อันเดียวกันเหมือนปลาตะเพียนนะครับเขาจะทำต้มเค็มกับต้มน้ำต้มโค้ก
โอ้ครับ แล้วอันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
กลับครับ
โอ้แล้ว
ไม่ได้ห่อข้าวมาครับ
แล้วมามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
อันนี้ผมมาตอนบ่ายสองนะครับ
โอ้ตอนบ่ายสองคือมาอันนี้ก็คือมาหว่านแหและส่วนหนึ่งก็ดักไว้ด้วย
ครับ
นะครับนี่คือนะครับวิถีชีวิตของประมงพื้นถิ่นนะครับที่ หากินแล้วก็ออกเรือหาปลาอยู่ที่บริเวณเขื่อนลำตะคองนะครับ ที่นี่นะครับเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาในช่วงเย็นๆเวลา สิบแปดนาฬิกาเดี๋ยวเรามาดูระดับน้ำกันนะครับท่านผู้ชมนะครับน้ำจะขึ้นมาประมาณ อีกสัก จากตรงสะพานที่หนึ่งขึ้นมาก็ประมาณสักร้อยเมตรนะครับ ก็จะขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ ยังสามารถมาเที่ยวได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้ จะเป็นเนินดินแล้วก็ ลานกว้างๆนะครับ ที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวพักผ่อนกันในช่วงเย็นๆนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ นี่คือ นะครับบรรยากาศ เย็นๆนะครับ ช่วงโพเพนะครับที่บริเวณท้ายเขื่อนลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมากับนักข่าวบ้านนอกครับ